ในวันนี้ และเพื่อเป็นเกียรติกับคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านทหารเรือหมู่ที่2ตำบล
และขอให้น้อมนำ ศาสตร์พระราชามาเป็นแนวทาง
ในระดับจังหวัดและระดับเขตประจำปีพุทธศักราช 2506 การจังหวัดสมุทรปราการเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานได้พิจารณาเสนอให้บ้านทหารเรือ หมู่ที่2ตำบลสำโรงเหนือผู้กระทำเข้ารับการคัดเลือกเพื่อประเมินตามโครงการของกรมการปกครอง
2564 เนื่องในโอกาสวันคณะกรรมการหมู่บ้านประจำปี 2 พัฒนาหมู่บ้านให้มีความ10 ปี เป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลในการสร้างความเข้มแข็งในระดับฐานรากของประเทศแผนงานโครงการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างความอยู่ และขอให้น้อมนำ ศาสตร์พระราชามาเป็นแนวทาง
มาทางนี้ด้วยจ้ะ มา ของคณะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้กับคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านทหารเรือครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ พี่น้องชาวบ้านทหารเรือเดินเร็วๆเลยครับเดินเร็วๆมาเลยผมขอเวลาท่านผู้ว่านิดเดียวครับทั้งหมดข้างหลังมาเลย
เมืองสมุทรปราการท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการกับ คณะกรรมการหมู่บ้านบ้านทหารเรือนะครับที่ นะครับก็ด้วยเหตุนี้การดำเนิน การตามภารกิจต่างๆของทางราชการจะประสบผลการประสานงานและขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่ อาจจะส่งผลนะครับให้กับพี่น้องประชาชนจากการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมีการทำงานเป็นทีมตลอดจนสามารถที่ จะทั้งระดับจังหวัดและระดับเขตนะครับตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองยิ่งเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่านที่ได้เสียสละแรงกายแรงเทวาธิราชเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระมีสุขภาพพลานามัยทั้งกายและใจที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นกำลังอันสำคัญเลยนะครับ